สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่องเกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official ครับ นี่เรามาฮอดหน้างานเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้กำลังเบิ่งสถานที่ที่สิตั้งเวทีนะครับ ว่าเราสิได้ลงไส เพราะว่าสถานที่มันเป็นคล้ายๆว่าเป็นลานจอดรถ ผมว่ามีนี่แหละครับหม้องนี้ล่ะครับที่สิสามารถลงได้ เวทีก็จากนี้ไปหั้น ต้องมาเบิ่งกันครับว่าเราสิสามารถลงเวทีได้บ่ เพราะว่ามัน สถานที่ก็ นี่ล่ะครับสถานที่ของมื้อนี้ แต่ว่าก็สิลงได้มากที่สุดครับ เวทีเต็มระบบแท้แน่นอน แต่ว่าตอนนี้กำลังโทรหาผู้จัดการครับ ทีมติดตั้งเวทีว่าสิได้ลงหม้องใด เพราะว่าทีมงานก็มาฮอดครบแล้ว เนี่ยครับ ถ้าลงได้ก็สิได้ นี่ไปนี่ นี่มานี่นะครับ หน้าก็สิหันออกไป พู้นฝั่งถนน ตอนนี้ทีมติดตั้ง รอ แค่เพิ่นมาชี้จุดนะครับว่าสิได้ลงหม้องใด ถึงเวลาก็ สิได้เริ่มทำงานเลย ทีมพี่ๆศิลปินน่าจะ พากัน อยู่ในนั่นล่ะครับ <laughs> เราเล่นที่ลานจอดรถ บิ๊กซี เอ็กต้า นี่ครับ การเป็นอยู่ของทีมงานก็ประมาณนี้ครับ ครับ ทีมติดตั้งเพิ่นรู้จุดแล้ว เพิ่นก็สิได้ไปลงของเลยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตอีกเทื่อหนึ่งว่า เวทีสิได้ตั้งไส สิได้ลงหม้องใดนะครับ ตอนนี้เราก็รอแค่เพิ่นมาบอกจุดลง ชี้จุดที่เวทีสิหันหน้าไปนะครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ